네? 여기?
ตรงนี้
아, 이 방망이로 네, 여기 글씨 있는 부분 세 번 두들기래요.
เขาบอกว่าให้ทุบ3ครั้งนะฮะตรงนี้ครับ
뭐지?
จะอะไรอ่ะ
해볼게요.
ลองดูนะครับ
뭐야?
อะไรอ่ะ
<laughs> 왜 아무 일도 안 일어나죠?
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยอะครับ
아, 반대로?
อ๋อข้างหนึ่ง
뭐지?
อะไรอ่ะ
내가 잘못하고 있나?
ผมทำอะไรผิดอยู่หรือเปล่า
고생난 것 같습니다.
เหมือนจะพังครับ
여기 안에서 뭐가 나오는 건가 봐요.
จริงๆมันต้องมีอะไรออกมาหรือเปล่าฮะ
네? 짜라랑. 짜라랑. 네, 준비해 주신 것만으로도 너무 감사합니다.
ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการเตรียมนะครับ
어? 천천히, 슬로우. 와, 왜 이렇게 놀랬어?
ตกใจจริงๆอ่ะ
우와, 대박.
สุดยอด
와, 돈이다.
ว้าวเงิน
제가 그려져 있는 돈이에요.
เป็นเงินที่มีหน้าผมครับ
갖고 싶은 사람?
ใครอยากได้
아, 이게 돈의 냄새로군.
นี่คือกลิ่นของเงินนั่นเอง
근데 진짜 <laughs> 이런 이벤트도 준비해 주셔서 감사합니다.
ขอบคุณที่เตรียมโปรเจกต์อะไรแบบนี้ให้ด้วยนะครับ
이 케이크랑 한번 사진 한번 찍어도 괜찮을까요?
ขอถ่ายกับรูปขอถ่ายรูปกับเค้กนี้ได้ไหมฮะ
제가 한번 들어보겠습니다.
ผมขอยกเค้กเลยนะครับ
에이, 안 떨어뜨려요.
ไม่ทำตกครับไม่ทำหล่นครับ
저를 뭘로 보고.
แหมมองผมยังไงกัน
어릴 때의 제가 아닙니다.
ไม่ใช่ผมตอนเด็กแล้วนะครับ
รอดูเลย เอาสิ โอ้ยตายแล้ว ทำหมดแล้ว เอาดีๆนะ